สวัสดีค่ะ Shibainu Natto chan ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วนะคะ ช่อง Shibainu Natto chan นะคะ
มากครับ
แต่ว่า
ครับ
ชั่วโมงนี้อีกยาวไกลมากเลย <laughs> วันนี้เรากำลังจะขับรถนะคะ
ครับ <laughs>
ไปซื้ออาหารก็เลยพานัตโตจังมาด้วย
ครับ
แต่เออยากจะให้ดูนะคะว่าเอเนี่ยที่เป็นภรรยาทากะเวลานั่งรถ คือเอจะต้องนั่งหลังตลอดน่ะ
ทำไมครับ
หมู่นี้อ่ะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
นี่ค่ะ
ลูกนอนอยู่ครับ
<laughs>
สบายที่สุด
โอ้เปิดแอร์เย็นๆนะ
อืม
แล้วก็ Shibainu เจ้าของช่องนะคะ
ไฮโซจัง
ไฮโซหรูหราหมาเห่ามาก คือเขาจะนั่งกับพ่อเขาปกติ ชอบจะนั่งตักทากะไง ทีนี้ขับรถก็ไม่ได้ใช่ไหมอันตราย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นตอนเด็กๆอะค่ะเอก็จะอุ้มได้ไง
อืม ที่วัดที่วัด
แต่เดี๋ยวนี้แบบโตมากแล้วก็คือไม่ได้อุ้มแล้วนะคะ
<laughs>
ก็เลยเป็นแบบนี้
ไอ้จำที่วัดดีกว่าที่วัด
อาจจะเอาไปปล่อยภูเขานะเนี่ยโมโห
<laughs>
<laughs> พี่ๆอาจจะไม่ได้แบบค่อยเห็นตอนนั้นตัวนอนนะคะ
นะโต เอ้ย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 
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มาวันแรกตัวเล็กนิดเดียว ดูตอนนี้
น้องตัวเรียบร้อย
น้องตัวใหญ่อ่ะน้องตัวใหญ่
นะโตจ้านะโตจ้า
นะจ๊ะ อาจารย์แอร์มันไม่มาถึงแม่เลยอะดูเหลือกตามองด้วย
เออ
อาจารย์ อาจารย์
ข้างนอกข้างหน้าด้วยนะทำพยายามทำข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยนะคะ
รูปข้างหน้ารูปข้างหน้านะโตใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เวลานั่งรถ
อืม
น่ารักน่ารัก
ต้องกดติดตามนะ นะโตจ้านะโต
ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะ ดูกดติดตามให้น้องครบ 1,000 แล้วดีใจมากๆเลยค่ะ
บังคับ
นะ
อืม
โอเค แม่เปรียบเสมือนเมียน้อยเลย แม่ต้องมานั่งหลังเนี่ย <laughs> แม่เป็นเมียน้อย อันนี้เมียหลวงเธออ้าวโอ้โห
อ่ะใช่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  上手な父ちゃん
โอ้โห บิดขี้เกียจด้วยเออ นะจ๊ะ
上手な父ちゃん
โอ้ถอนหายใจด้วยค่ะ เออ ถอนหายใจด้วยค่ะ เออ โอ้โห คาดเบลไหมนะจ๊ะ คาดเบลไหมคะ โอ้โห พ่อนวดให้ด้วย โอ้โห เกินไปมากเลยอ่ะคุณ เกินหมามากคุณ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามมีอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ